สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกันไปในช่วงแรกของมือวันที่แปดเดือนมิถุนายนค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดผ้า พาพี่น้องบรรเทาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่ภาวนานะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางความฝันนะคะพี่น้องคลิปนี้ปู่รับฝันได้เป็นโตเลยเด้อพี่น้องเด้อเอาแนวทางนะคะแรกนี้ของปู่ภาวนาค่ะสิได้มาเป็นตัวใด พาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกัน
สการค่ะ ผู้ค้ากราบนมัสการนะคะ
อาเจริญพรเอา
ค่ะปู่
อ่า
มื่อนี้
เดี๋ยวว่า
จ้าจ้า
ฝัน ฝันเห็น ภูมิในสถานที่วัดเนี่ย
ค่ะ
เอ่อ มองสำนักสงฆ์ที่อยู่นี่มันมันมีหนองสาใหญ่นะ
ค่ะ
อยู่ มุมด้านทิศใต้ของศาลาของ หลวงปู่อยู่เนี่ย
ค่ะ
เพิ่นพากันเฮ็ดเป็นกลุ่มนะก็ก็บ่ได้ไปเบิ่งนำเพิ่นดอก ไอ้นี่เพิ่นเว้ากันเลี้ยวไปมัน คือคือ คือเพิ่นปลุกเฮือนปลุกหยังนี่นะ
ค่ะ
เพิ่นว่าอันบริวารเพิ่นไอ้ ผู้ผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นน่ะเรื่องเพิ่น แล้วเป็นผู้อาวุโสของหมู่หลาย แต่ว่าบ้านเฮาว่าเป็นผู้เฒ่า
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นก็เลยถามว่า ถามมาบริวารเพิ่นล่ะเพิ่นว่า อันไม่ ไม่ข้อสอง ข้อสองไว้ ข้อสองข้อหกข้อเจ็ดมันมีจักโต เพิ่นว่าเพิ่นถามกันนะถามบริวารเพิ่นน่ะ
ค่ะ
ไม่ข้อสองกับ ข้อหกข้อเจ็ดมันมีจักโต บ้านนี้ชุบบริวารเพิ่นก็ตอบว่ามันมีอยู่หก หกโตเจ็ดโต แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
อันนี้ฝันตองวด
จ้ะ
ก็เลย ถ้าเพิ่นว่าสั้นกันมันก็เลย เจนี่ ตีตีเลขเนี่ย ฝันคืนแรกเนี่ย เขาก็ได้หกเจ็ดแม่นบ่
หกเจ็ดสวัสดีครับปู่
ก็เลย ก็เลยเอาเด่นสองกับหกที่เป็นหลักสิบเอาเป็นตัวเด่นเลยนะ
ค่ะ
บ้านนี้ ก็เลยจับเป็น เออสองเจ็ดกับสองหกไอ้สองเจ็ดกับหกเจ็ด
เป็นอ่าปู่จับเป็นสองเจ็ดกับหกเจ็ดดีครับปู่
เออแล้วก็ อ่าแล้วก็สองหนึ่งกับหกหนึ่ง
สองหนึ่ง
อันนี้ฝันตองวดนะฝัน ฝันขึ้นที่สามบัดนะ
ค่ะ
จับไว้แล้วเนี่ยอันเลขสองตัวจับไว้แล้วมันสี่หางมันหมด
ค่ะ
สองเจ็ดกับหกเจ็ดกับไอ้ สองหนึ่งกับหกหนึ่งเนี่ย อ่าที่ว่าหลวงปู่อยากให้เป็นตัวกันก็ว่าได้ หรือตัวร่องเนี่ย
ค่ะ
บาทนี้ขึ้นที่สาม เพิ่นก็ คืนที่สามนี่ก็ <coughs> อ่าหลวงปู่ก็นั่งสมาธิภาวนาก็เว้าขอเพิ่นน่ะ
ค่ะ
ก็เลยคืนที่สามประมาณประมาณตีหนึ่ง แม่นบ่ประมาณตีหนึ่งเพิ่นละว่าอืม
ค่ะ
เพิ่นว่าขันมัน อันนั้นที่นั้นมันคือขันมันครบแล้วมันครบ อ่ามันครบแล้วนั่นอันหก หกหกตัวเจ็ดตัวหกไม่ว่าง่ายๆเพิ่นน่ะแม่นบ่
ค่ะ
บ้านเฮาเรียกเป็นไม้ขาวไม้สยวยยังไม้ข้อสองมันมีจักตัวหกเจ็ดตัวน่ะ ลูกน้องเพิ่นก็ตอบว่าหกเจ็ดตัว
จ้ะ
บัดนี้คืนที่สาม คืนที่สามมาฝันอีก ฝันเพิ่นอันนี้เพิ่นเว้าเลย
ค่ะ
เพิ่นเว้าเขาได้หูกล้องชัดเจนเลยครับ
ค่ะ
เอา บัดนี้ก็เอาหาไปใส่ เอาข้อหาไปใส่น้ำเด้อเพิ่นแม่นบ่
ค่ะ
เอาหาไปใส่เพิ่นบ่เพิ่นว่าจังซั่นน่ะแม่นบ่
ค่ะ ค่ะ
ว่าเอาหาไปใส่เพิ่น ไปเป็นแต่ซ้ำเพิ่นสิว่าเป็นปริศนาธรรมก็บ่แม่นซ้ำเพิ่นบอกแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
อันนี้มันคิดดีมาก ก็เลยเอาหาไปเป็นลักไปใส่ ให้เป็นลักร้อยแม่นบ่
ค่ะ
ให้เป็นไอ้ห้าสองเจ็ดกับห้าหกเจ็ดแม่นบ่
ห้าสองเจ็ดกับห้าหกเจ็ดนะคะปู่
อืมแล้วก็ไอ้นี่ไอ้ตัวรองมาเอาหาใส่ห้าสองหนึ่งกับห้าหกหนึ่ง
ค่ะ
อันบัดนี่ สามตัวได้แม่นบ่
ค่ะ
ก็ อันเพิ่นมักเป็นการส่วนตัวคักแน่น ไอ้เบิ่งแล้วรวยเนี่ยรอบเนี่ยฝันแต่แต่อยู่นี่มานี่ก็หลายปีที่ภาคสงฆ์อ่ะ
ค่ะ
เขาก็มีมันมีเธอนี่ฝันฝันบ่หูเมื่อ ฝันฝันคักเลยกับฟังเพิ่นคักนะแต่เก่าที่ผ่านมาฝันกับว่าจะฝันกับ ได้ยินเสียงนั่นก่อนตกใจตื่นก่อนน่ะบัดบัดเทื่อนี่ อ่าชนิดเลยนะ
ค่ะ
คือจังบ่ได้ฝันบัดใดบัดนึงน่ะ
อืม ค่ะปู่คะ
คือคือคือตั้งใจหูฟังตั้งใจครับ มันได้คักกันว่า อัน คืนที่สามฝันว่า พอเห็นเพิ่นเรียกเพิ่นมาในกลุ่มเพิ่นก็ว่าเอาหาไปใส่เด้อเพิ่นบอกแม่นบอก
สามคืนนี่ปู่ฝันเรื่องเดียวเลยติค่ะปู่คะ
เออเรื่องเดียวเลยขึ้นขึ้นขึ้นที่สามเนี่ย
อืม
ไอ้ฝัน เอ่อ ตองวดว่ายังไงเนี่ย
จ้ะ
ฝันตองวดไอ้ไอ้ หลังจากนี้ออกแล้วมันคืนแรกวันคืนสองมันบอก
ค่ะ
มันก็มาฝันคืนที่สาม ที่แรกก็ ก็คิดอยู่ว่าติดโทรแบบมาหาเบิ่งแล้วรวยวะ ก็เลย ยังบ่ฮักว่าติด ก็เลยว่าติดภาวนาอีกจะคืนเนี่ยนะ กับ
อืม
มาอีหลีกับ ก็เห็นกลุ่มมันใหม่เพิ่นก็เว้าเลยบอกเห็นมันเฮ็ดกันว่านั่นเพิ่นก็เอาหาไปใส่เด้อเพิ่นบอกแม่นบ่
ค่ะปู่
ก็ซ้ำเพิ่นบอกก็เลยบ่ได้ตีเป็นอย่างอื่นนะแต่แต่ก็มันก็อ่าหลวงปู่ก็คิดว่าเพิ่นว่าเอาหาไปใส่ก็เอาหาใส่ที่ไอ้กับสองเจ็ดกับหกเจ็ดนะตัวเองก็จับเลขไว้แล้วมันหมดอ่ะ
ค่ะปู่คะ
เขียนไว้ในสมุดไว้อย่างดีก็ก็เลยเอาไป เอาหามาใส่กับหาเป็น เป็นหาสองเจ็ดกับหาหาหกเจ็ดอย่างนี้เลขแล้วก็
ค่ะ
อ่าหาสองหนึ่ง กับหาหาหกหนึ่งเลขเลย
ค่ะ
แต่มักชวนตัวเพิ่นนั่นนั่นนะ หกเจ็ดคำเอาว่าเพิ่นมักชวนตัวเพราะ เพราะอันหกเจ็ดมันเข่าหูคักนะ
อืมค่ะปู่
บริวารเพิ่นว่า เพิ่นว่าถามไม่ข้อสองมีจักโตแม่นบ่
ค่ะ
ไอ้บริวารเพิ่นก็บอกมีมีหกเจ็ดโตนั่นแม่นบ่
ค่ะ
คักอืม
ค่ะปู่
เพิ่นก็บอกซ้ำไปมีหกเจ็ดโตบ่ เพิ่นก็ขานรับกันนั่นน่ะคักนี่
อืม ค่ะ
แล้วในฝันก็ได้ขึ้นมาก็ยังตัวเองก็ยังตีใจ อันคืนตองวด
ค่ะ
เมื่อคืนที่สามเพิ่นว่า ก็เฮ็ดเพิ่นก็ว่าเฮ็ดอีกน่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็เลยบอกเอา บอกบริวารเพิ่นนั่นล่ะ หรือเป็นเทพดงเทวดาหรือพระภูมิเจ้าที่ว่าเอาหาไปใส่เด้อนั่น
อืม ค่ะปู่
หามาหลังเขาก็ก็เลย หาก็ไปใส่เอาเป็นเอาเป็นแล้วร้อย
ค่ะ
นี่ก็ซ้ำซ้ำ ถือว่าปริศนาธรรมก็บ่แม่นนี่ซ้ำเพิ่นบอกก็ว่าได้
ค่ะปู่คะ
มันฝันคักนะ
จ้า
ตอนอันนี้ก็ว่าว่าเลขในฝันนี่มันก็เนาะ
ค่ะ
มันก็คันว่าเพิ่นก็ เอฟ ซี ผู้ใดเพิ่นฟังเพิ่นนั่นแหละก็คันอันเพิ่นมักให้เพิ่นจัดกับเพิ่นบ่มักก็ถือว่าเพิ่นเพิ่นผ่านเนาะก็แน่เพราะมันเป็นแนวทางเนาะของมีเนาะเบิ่งเลยรวย
จ้าปู่คะจ้า
ถือถือเป็นแนวทาง
ค่ะ
ใจจริงก็อยากทุกคนก็อยากให้ตัวเพิ่นผู้ฝันเพิ่นก็อยากให้ สารฝันเพิ่นนั้นเป็นจริงนะแม่นบ่ล่ะ
แม่นค่ะปู่คะ
เพราะนั่นก็ ก็ คันวงกลมก็ วงกลมอ่ะห้าหกเจ็ดเลข
ค่ะ
กับ กับอ่านห้าสองเจ็ด
ห้าหกเจ็ดกับห้าสองเจ็ดนะคะปู่คะ
เออเป็นตัววงกลมกันอันห้าสองหนึ่ง กับห้าหกหนึ่งมันก็คือว่ามันแถมเป็นตัวรองกันเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าทำไมมันออกมา เลขไอ้ สี่ สี่หางสาม สี่ชุดนี่สามตัวสี่ชุดนี่ อาจจะว่าไปแล้วก็มัน มันต้องออกชุดใดชุดหนึ่งนะ
ค่ะ
เพราะเลขนี้มันสิแตกบนแตกล่างในรอบนี่
ค่ะปู่
เพราะมันเป็นเลขสองเทือนมัน
ค่ะ
มันฝันสองคืนติดนะคือมันบอก
ค่ะ
นั่นเป็นสั่นฮะแล้วมัน เป็นเป็นบนเป็นล่างได้
จ้า
คือ คือสองตัวจับคู่นี่แทบสิบ่กลับเลยเอาเอาตรงๆเลยว่าเลข เอาตรงๆเลยไอ้ไอ้สองตัวท้าย
ค่ะ ค่ะ
สองเจ็ดหกเจ็ดกับสองหนึ่งกับหกหนึ่ง
ค่ะ
มันก็มาดีใจในความฝันตัวเองว่าเพิ่นว่าเอาหาไปใส่มันก็มีเท่านี้ละเบิ่งแล้วรวยเนาะ
ค่ะ ค่ะปู่คะ
วันนี้ก็ ก็จะมีเท่านี้ตัวกับจะได้กับ อ่า แอดเบิ่งแล้วรวยผู้นั่นก็ ให้เป็นผู้อ่า เจริญในหน้าที่การงานล่ะ
จ้า
นำ นำสิ่งเหล่านี้เป็นแนวทางให้ อ่า เอฟ ซี ทั้งหลายทั้ง ที่ว่าในหรือว่าเป็นสมาชิกที่เคยอ่าได้ยินได้ฟังนำเบิ่งแล้วรวยก็ กับผู้ใดเพิ่นเบิ่งก็เพิ่นเพิ่นมาก็เพิ่นพิจารณาเพิ่นบ่น่าก็ให้เพิ่นผ่านเนาะ
ค่ะปู่
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้มัน เป็นคืออยากให้มัน อ่าสานฝันอยากให้มันเป็นจริงนะแม่นบ่
ค่ะ ค่ะ
อยากให้ หลายๆคนเนี่ยผู้เพิ่น อ่ามักไปในทางนี้ก็ให้มีเงินมีทองเนาะ
ค่ะ
มันสิได้ สุขกายสบายใจแล้วคนเฮาคันมีเงินแล้วไปเฮ็ดหยังมันก็มันก็ดีใจได้แม่นบ่ล่ะ
แม่นค่ะปู่คะ
น้อยก็ดีใจหลายก็สบายใจเพิ่นบอกเอาก็ทันทีทันทีก็
ค่ะ
ก็มีเท่านี้ก็ขอให้เบิ่งแล้วรวยก็ เป็นผู้เจริญในหน้าที่การงานก็
ค่ะ
พิจารณาจังไดก็ให้ วินิจฉัยคิดได้ตองเอาเด้อโดยส่วนตัวก็ได้เด้อ
จ้า จ้าปู่
เลขนะให้วงกลมไว้นะก็หาหกเจ็ดกับ หาสองเจ็ดเท่านั้นนะ
ค่ะ
หาสองหาสองหนึ่งหาหกหนึ่งที่มันเป็นตัวรองเลยซะ
ค่ะ
สองตัวคือตรงๆเลยเลขกับสองสองตัวท้ายเด้อ
ค่ะ
ครับโชคดีโชคดี
จ้า ขอบคุณปู่ค่ะกราบนมัสการนะคะปู่สาธุนะคะ
อ่าเจริญธรรม
ค่ะ
สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากปู่ภาวนานะคะพี่น้องคะแนวทางมีอ่าสองเจ็ดหกเจ็ดสองหนึ่งหกหนึ่งนะคะพี่น้องคะสองเจ็ดหกเจ็ดสองหนึ่งหกหนึ่งวันนี้ปูเราก็เลยเอาหามาใส่เป็นหลักร้อยนะคะก็เลยได้เป็นหาสองเจ็ดหาหกเจ็ดหาสองหนึ่งหาหกหนึ่งนะคะพี่น้องคะเน้นๆก็คือสองเจ็ดกับหกเจ็ดนะคะพี่น้องคะสองเจ็ดหกเจ็ดห้าสองเจ็ดห้าหกเจ็ด นะคะพี่น้องคะจังไรก็อย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมสำหรับแนวทางแรกนี้นะคะแนวทางจากปู่ภาวนานะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากปู่ภาวนาค่ะอย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่านะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ขอขอบคุญขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่ภาวนาค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ พี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะ พี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะแอดกสิเดขอตัวลา พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนไปก่อนนะคะ เอาไว้พอกันไหมกับแม่ในคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ